ไอซ์ปรีชญาสุดสะเทือนใจยอมรับสั่งไซยาไนด์เพราะรู้เท่าไม่ถึงการ ขอวอนหยุดโยงปมผู้จัดการเสียชีวิตหลังซื้อไซยาไนด์ หลังที่เกิดคดีของนางสรารัตน์หรือแอมอายุ 36 ปีผู้ต้องหาคดีวางสารพิษไซยาไนด์ ที่มีผู้เสียชีวิตแล้วหลายรายคดีนี้ลามมาถึงวงการบันเทิง เพราะมีนางเอกร้อยล้านสั่งซื้อไซยาไนด์ล็อตเดียวกันซึ่งทางคุณแม่ของไอซ์ ปรีชญาออกมายอมรับว่าเป็นนางเอกคนดังกล่าวที่สั่งซื้อไซยาไนด์ เพื่อนำกำจัดสัตว์เลื้อยคลานมีพิษที่บ้านอีกทั้งไอซ์ยังเผยว่ายอมรับว่าพลาดรู้เท่าไม่ถึงการ ไม่ทราบว่าไซยาไนด์เป็นสารอันตรายไอซ์ร่ำไห้เปิดใจผ่านรายการดังล่าสุดไอซ์และคุณแม่ได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการโหนกระแสโดยเผยว่านั่งดูข่าวสารไซยาไนด์ แฟนบอกต่างประเทศสวิสซื้อไม่ได้สารอันตรายเราก็บอกว่านี่ประเทศไทย หาใน Google จากนั้นก็สั่งคิดว่าไม่น่าจะได้ข่าวออกมาแล้วด้วยเราอาจจะพลาดหรือรู้เท่าไม่ถึงการ ไอไม่รู้ว่าสารอันตรายและผิดกฎหมายก็มีการส่งของมาที่บ้านไม่คิดว่าจะสั่งได้ของมาถึง คิดว่าเราโดนหลอกโอนเงินหายเงียบแม่บ้านแกะพัสดุหนูตกใจขวดเหมือนในข่าวเลยหนูกลัวไปเลย ไม่ได้แกะใช้ไอวอนหยุดโยงปมผู้จัดการเสียชีวิตหลังสั่งซื้อไซยาไนด์ อีกทั้งประเด็นนี้ยังมีคนโยงปมผู้จัดการของไอเสียชีวิตหลังจากที่สั่งซื้อไซยาไนด์ โดยไอซ์ได้เผยว่าพอเห็นข่าวก็รู้สึกแย่ไม่น่าจะโยงขนาดนั้นได้เพราะเขาสื่อสารวางยาผจก แล้วเขียนลักษณะว่าไอไปซื้อยาไซยาไนด์ทำให้คนมองว่าไอวางยาโก้ไอพูดไม่ออก ไม่คิดว่าเขาจะโยงแบบนี้ได้คือผู้จัดการหนูเสียแล้วทางเพจนี้ก็เขียนชื่อย่อหนู เหมือนให้คิดว่าตายช่วงเวลาเดียวกันกับเหยื่อนะคือหนูหรือเปล่าที่เป็นคนวางยาผู้จัดการ สื่อไปทางนั้นค่ะแล้วมีคนพูดต่อกันตรงนี้สะเทือนใจมาก